วิธีร่ำรวยในยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำย่ำแย่ โดย แกรนท์ คาร์โดน แกรนท์ คาร์โดน นักธุรกิจ นักลงทุน นักเขียน นักพูด นักขาย เจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ ในสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่แบบนี้ คนธรรมดาธรรมดาทั่วๆไป ที่ไม่ใช่เศรษฐีพันล้านอย่างเขานั้น จะสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้รอดพ้นจากวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ ถ้าคุณอยากรอด สิ่งแรกที่คุณจำเป็นจะต้องเสียสละในทันทีเลยก็คือ ความสะดวกสบาย โดยเขาได้เล่าย้อนกลับไปในวัยเด็กของเขาว่า เขาเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจน ขัดสน เติบโตมากับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่ต้องเลี้ยงลูกๆอีก 5 คน เพราะพ่อของเขานั้นได้เสียชีวิตไปตั้งแต่เขาอายุได้เพียง 10 ขวบ นั่นจึงทำให้รายได้ของครอบครัวของเขานั้นหายไปในทันที เพราะพ่อของเขาถือว่าเป็นเสาหลักของบ้าน ในการทำงานหาเงิน เพื่อมาเลี้ยงดูครอบครัว ดังนั้นเมื่อรายได้หาย เขาอยากจะบอกกับทุกคนที่กำลังประสบปัญหาในเรื่องของรายได้ไม่พอใช้ ตกงานไม่มีเงินว่า อย่าพยายามโอดครวญร่ำไห้ หรือทนทุกข์จมปลักอยู่กับปัญหาดังกล่าว เพราะต่อให้คุณเสียใจมากแค่ไหน ปัญหาที่ว่ารายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่ายนั้น มันก็ยังคงอยู่ไม่หายไปไหนอยู่ดี ซึ่งณตอนนั้นคุณแม่ของเขาก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะประหยัดเงินให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งการเก็บออมเป็นสิ่งที่เราถูกปลูกฝังกันมาตั้งแต่เด็กหลายต่อหลายชั่วอายุคน ว่าเก็บออมแล้วจะมั่งคั่งมั่งมี โดยแกรนท์คาร์โดนบอกว่า คนที่ได้รับผลประโยชน์จากเงินฝากในธนาคารก็คือตัวของธนาคารเองนั่นแหละ ที่พวกเขาจะพยายามทำทุกอย่างทำอย่างไรก็ได้ เพื่อให้ผู้คนมาฝากเงินที่ธนาคารให้ได้มากที่สุด ซึ่งสิ่งที่ธนาคารทำกันนั้น พวกเขาไม่ได้เอาเงินของผู้ฝากไปเก็บไว้ในตู้เซฟไว้เฉยๆ แต่พวกเขานำเงินไปปล่อยกู้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะที่ให้ดอกเบี้ยเงินฝากแค่กระจึงเดียว ดังนั้นทางแกรนท์คาร์โดนก็แนะนำว่า สิ่งที่ทุกคนควรทำอย่างยิ่งไม่ใช่การเก็บออม ซึ่งรวมไปถึงการเก็บออมเพื่อการเกษียณด้วย เพราะการออมไม่ได้ทำให้ใครร่ำรวยขึ้นมาได้ ซึ่งสิ่งที่ควรทำก็คือ เมื่อได้เงินมาแล้ว เขาแนะนำให้ทำการ reinvest คือการนำเงินที่ได้กลับมาลงทุนในตนเองเพิ่มมากขึ้น ลงทุนในธุรกิจให้เติบโตมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะได้ผลผลิตมากยิ่งขึ้น มีรายได้เพิ่มมากขึ้น โดยในที่นี้เขาหมายถึงให้ทุกคนหาแหล่งรายได้ที่ 2 ที่ 3 ไม่ใช่แนะนำให้ไปลงทุนในตลาดหุ้น หรือกองทุนแต่อย่างใด โดยเฉพาะการลงทุนในตลาดคริปโตที่มีความผันผวนที่สูง คุณอาจจะสูญเงินทั้งหมดที่หามาได้ภายในชั่วข้ามคืน ดังนั้นจงลงทุนในสิ่งที่คุณคิดว่าจะไม่สูญเงินก้อนที่อุตส่าห์หามาด้วยน้ำพักน้ำแรง หามาด้วยความเหน็ดเหนื่อย หามาด้วยความยากลำบากหายไป โดยเขาแนะนำว่าให้คุณลงทุนไปกับสิ่งที่มันสามารถผลิตกระแสเงินสดหรือ cash flow ออกมาได้อย่างต่อเนื่อง เพราะการเก็บ cash หรือเงินสดเอาไว้เฉยๆนั้น ไม่มีค่าอะไรเลย เพราะเงินสดคือขยะที่มันไม่มีค่าในตัวมันเอง ฉะนั้นจงใช้เงินทำงานให้คุณอย่างหนัก จงเอาไปใส่ไว้ในสิ่งที่สามารถผลิตเงินให้คุณได้อย่างต่อเนื่อง เพราะการเก็บเงินสดเอาไว้ที่ธนาคาร หรือที่บ้านในตู้เซฟเอาไว้เฉยๆนั้น ในทุกๆปี ตัวของมันจะมีอำนาจในการจับจ่ายใช้สอยที่ลดลงอยู่ตลอดเวลา หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่า inflation หรือค่าเงินเฟ้อ ที่แม้จำนวนเงินสดของเราจะมีตัวเลขเท่าเดิม แต่ในปีถัดไป ตัวของมันกลับซื้อของได้น้อยลง ซึ่งหลังจากที่โลกของเราเผชิญกับโรคระบาดอย่างโควิด -19 ที่ทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกต้องชะงัก ปิดตัวลงมามากกว่า 2-3 ปีอย่างต่อเนื่อง และก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น ซึ่งในความเป็นจริงแล้วก็ไม่มีใครรู้อนาคตหรอกว่า มันจะมีการเปลี่ยนขั้วอำนาจผู้นำของโลกรายใหม่ ที่อาจจะมาแทนสหรัฐอเมริกาหรือไม่ ดังนั้นให้เราทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้ในตอนนี้ อะไรที่ทำแล้วทำให้มีรายได้เพิ่มเข้ามามากขึ้น ก็ทำเลย อย่ามัวแต่ติดสบาย เริ่มหางานที่ 2 งานที่ 3 เพื่อสร้างรายได้ให้เข้ามาให้ได้มากที่สุดณเวลานี้ ส่วนพวกการลงทุนในกองทุนรวม ETF IRS 401k IRA การกระจายการลงทุนนู่นนี่นั่นเอ่ย ทางแกรนด์คาร์โดนก็บอกว่ากองทุนเหล่านี้มันถูกออกแบบมาให้เป็นกับดักแก่คนชนชั้นกลาง เพื่อชักจูงให้ออมเงินเอาไว้ในกองทุนต่างๆเหล่านี้ ซึ่งคนที่ได้ประโยชน์จริงๆก็คือ ผู้คนที่อยู่ใน Wall Street ที่เมื่อมีเงินในกองทุนเหล่านี้มากขึ้น พวกเขาก็จะยิ่งร่ำรวยมากยิ่งขึ้น ในขณะที่คนชนชั้นกลางก็จะอยู่ในชนชั้นกลางต่อไป เพราะผลผลิตจากตลาดเหล่านี้ก็คือ money หรือตัวเงิน ซึ่งก็คือผลิตภัณฑ์หลักของสหรัฐอเมริกา ที่สินค้าของประเทศนี้ก็คือเงิน US ดอลลาร์ซึ่งการผลิตเงินดอลลาร์ออกมานั้น ทางรัฐบาลไม่ต้องการรายได้จากภาษี แต่พวกเขาต้องการให้คนทำงานให้ เพื่อแลกกับเงินดอลลาร์สหรัฐที่พวกเขาปริ้นออกมา เพราะระบบที่รัฐบาลพยายามจะควบคุมให้ประชาชนทำงานอย่างหนักให้กับประเทศก็คือ มันมี pattern ตายตัวอย่างเช่น หลังจากเรียนจบก็จะต้องเริ่มต้นหางานทำแล้วก็จะส่งเสริมให้คนซื้อบ้านเพื่อผ่อนกันยาวๆ 30 ปี เพื่อที่จะได้ตั้งใจทำงานไปตลอดหลายสิบปี หรือบางทีก็อาจจะมีบ้านหลายหลัง ซื้อมา ขายไป ขายบ้านเก่า ซื้อบ้านใหม่ที่ใหญ่ขึ้น เป็นหนี้ก้อนโตขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะได้ทำงานอย่างหนัก เพื่อหาเงินผ่อนค่าบ้านกันไปนานๆ ซึ่งแกรนด์คาร์โดนก็บอกว่า ถ้าหากเราลองไปดูมหาเศรษฐีระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์หรืออย่างอีลอน มัสก์นั้น พวกเขาจะมีบ้านแค่หลังแรกหลังเดียว อย่างปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็มีบ้านหลังแรกหลังเดียวที่ซื้อเอาไว้ตั้งนานแล้ว และเขาก็ใช้อยู่อาศัยจนถึงปัจจุบัน หรืออย่างอีลอน มัสก์นั้น กลับไม่มีบ้านเป็นของตัวเองด้วยซ้ำไป ทั้งๆที่เป็นมหาเศรษฐีอันดับที่หนึ่งของโลกซะด้วยซ้ำ เพราะโดยปกตินั้นคนทั่วๆไปถูกปลูกฝังว่า ในชีวิตของคนเรานั้น ความฝันอย่างหนึ่งก็คือ จะต้องมีบ้านหลังใหญ่เป็นของตนเองให้ได้ แม้ว่าจะต้องผ่อนด้วยเงินจำนวนมากอย่างต่อเนื่องหลายสิบปีก็ยอม แต่ในขณะที่แกรนด์คาร์โดนเขามองว่าชีวิตในฝันที่แท้จริงนั้น ไม่ควรถูกผูกติดกับหนี้สินอย่างการผ่อนชำระบ้านในระยะยาว เพราะชีวิตในฝันที่แท้จริงนั้น คือชีวิตที่มีอิสระไม่มีข้อผูกมัด โดยเฉพาะข้อผูกมัดที่เป็นหนี้ทางการเงิน โดยคำแนะนำสำหรับคนวัยทำงานในช่วงอายุ 20 ปี 30 ปีนั้น ทางแกรนด์คาร์โดนก็แนะนำว่าในช่วงตั้งตัวนี้ ยังไม่ควรเป็นหนี้ก้อนใหญ่อย่างการกู้ซื้อบ้าน โดยเขาได้เล่าว่าในปัจจุบันเขามีอพาร์ตเมนต์ในครอบครองราวๆ 12,000 ห้อง ซึ่งตลอดเส้นทางที่เขาทำงานหาเงิน และสั่งสมความมั่งคั่งในตลาดอสังหาริมทรัพย์นั้น เขาไม่มีบ้านเป็นของตนเองเลย จนกระทั่งเขานำเงินไปลงทุนในอพาร์ตเมนต์จนมากพอที่จะมีรายได้มาจ่ายค่าเช่าบ้านของตนเองได้นั้น นั่นแหละ ถึงจะค่อยคิดซื้อบ้านเป็นของตนเอง ยกตัวอย่างเช่น หากอพาร์ตเมนต์ได้กำไรจากค่าเช่าหลังแรก หลังจากหักลบกลบหนี้กับที่จะต้องผ่อนจ่ายธนาคารแล้ว สมมติว่าได้กำไรที่ละ 5,000 บาทต่อเดือน ดังนั้นถ้าคิดจะกู้ซื้อบ้าน แล้วค่าผ่อนบ้านอยู่ที่ราวๆ 15,000 บาทต่อเดือน สิ่งที่จะต้องทำก็คือ เขาก็จะลงทุนกับอพาร์ตเมนต์ที่ได้ผลตอบแทนเท่าๆกับหลังแรก อย่างน้อย 3 ห้องขึ้นไป เพื่อที่จะนำกำไรจากอพาร์ตเมนต์นำไปจ่ายค่าเช่าบ้านของเราเองได้ แบบที่เราไม่ต้องควักเงินออกจากกระเป๋าของเราเลย แต่ถ้าหากคุณตัดสินใจไปกู้ซื้อบ้านก่อน สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ คุณก็จะต้องหาเงินจำนวน 15,000 บาท ที่จะต้องควักเงินออกจากกระเป๋าของคุณในทุกๆเดือน ซึ่งนั่นมันแตกต่างกับอย่างแรกโดยสิ้นเชิง ซึ่งสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อก็คือ เขาจะนำเงินที่ได้มาทุกบาททุกสตางค์นำไปลงทุนให้มันงอกเงยก่อน แล้วค่อยนำเงินที่งอกเงยหลังจากนั้นนำมาใช้จ่ายอีกทีหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น เงินค่าตัวที่เขาได้จากการทำงานในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ก็ตาม สมมติว่าวันนี้เขาได้ค่าจ้าง 500 บาท หรือ 50,000 บาท หรือ 5 ล้านบาทก็ตามที เขาจะนำเงินก้อนดังกล่าว ไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก่อนเลย ซึ่งสิ่งแรกที่เขาจะได้ประโยชน์ในทันทีเลยก็คือ เมื่อเขาไม่ได้นำเงินดังกล่าวไปใช้จ่าย แต่ไปใช้เพื่อการลงทุน เขาก็จะได้รับการลดหย่อนภาษีในทันที แล้วหลังจากที่อสังหาริมทรัพย์ที่เขาได้ลงทุนไปนั้น มันเริ่มสร้างกระแสเงินสดกลับคืนมา เงินก้อนนั้นแหละ เขาถึงจะนำมาใช้จ่ายจริงๆ โดยเขาได้ยึดหลักนี้มาตั้งแต่อายุ 27 ปี จนตอนนี้เขาอายุ 64 ปีแล้ว ก็ยังยึดประโยคที่เขาเคยกล่าวเอาไว้ว่า จงอย่าใช้จ่ายเงินที่หามาได้อย่างเด็ดขาด ยกเว้นเอาไว้เพียงอย่างเดียวก็คือ จ่ายเงินนั้นเพื่อการลงทุนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เป็นสิ่งที่ยอมรับได้ ซึ่งเขาก็บอกว่าในสภาวะเศรษฐกิจณขณะนี้ เขาก็คาดการเอาไว้ว่าในช่วงราวๆ 12-18 เดือนนับจากนี้ เราอาจจะเห็นโอกาสในการลงทุนในตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่ดีที่สุดในช่วง 50-100 ปีที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้